เรามาต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อได้จัดโครงการพูดอย่างสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดปีที่สามครับ ที่โรงแรมพงพิมานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นกับเป็นประธานเปิดโครงการ CYDOT Speech Against Drug นะครับพูดอย่างสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดปีที่สามนะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กน้อยเยาวชนต้นแบบต้านยาเสพติดในการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดและก็ขยายเครือข่ายสมาชิกนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากแปดจังหวัดนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับโดยกิจกรรมโดยเพื่อการได้ร่วมกิจกรรมและการประกวดการนำเสนอผลงานผ่านสื่อโซเชียลนั่นเอง โดยศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนภาคสามร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสามเพิ่นได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะครับเพื่อสั่งการรับรู้ความเข้าใจและประชาสัมพันธ์การป้องกันและส่งเสริมภูมิคุ้มกันยาเสพติดด้วยการแสดงออกทางความคิดนะครับและการนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลอีกทั้งยังมุ่งพัฒนาทักษะทางด้านการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและทักษะการพูดในที่สาธารณะเพื่อสร้างความตระหนักรู้พิษภัยยาเสพติดตลอดจนเป็นการสร้างทักษะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มน้องๆเยาวชนเพื่อสร้างแรงจูงใจนะครับในการร่วมกันเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนและก็มีเยาวชนต้นแบบต้านยาเสพติดในการร่วมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดนะครับและก็ขยายเครือข่ายสมาชิกในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในกลุ่มของเด็กน้อยและเยาวชนทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับเพิ่นจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ